สามหมื่นสองสวยงาม
อินโทรมา
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปากป่ามีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อ
คำเตือนวิดีโอนี้ห้ามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีรับชมคนเดียวแต่ห้าคลิปนี้มันยอดเยี่ยมและเท่มากก็เรียกเพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องชาวโลกชาวภูโตทุกทุกท่านมารับชมกันได้เลยนะครับผม อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสายป่านทุกท่านวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วพี่เหยินสล็อต pg กับเกมชื่อว่ารักกี้พิกกี้นะหมูนำโชค พูดมาว่ะไปเลย มากระทุนสามหมื่นนะรอบนี้ไปดูอัตราการจ่ายกันหน่อยดีกว่า scatter ไปเพชรนู่นนี่นั่นนู่นตุ๊ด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  ตัวคูณก็เป็นอย่างนี้ scatter ต้องเข้ากี่ตัววะสามตัวไอ้สี่ตัวนะสาม สามสี่ห้าหก ตั้งแต่แปดรอบขึ้นไป ดูคร่าวๆพอแล้วดูพอเข้าใจกับทุนสามหมื่นอ้ากดผิด เพิ่ม bet หน่อยนะเพิ่ม bet หน่อยเดี๋ยวไม่สะใจสองร้อยไปเลย เฮ้ยขอลองซื้อ feature เลยดีกว่า หมื่นห้านะ ดูดิจะจมหรือเปล่านะ จะจมหรือเปล่า เอ้าสี่รอบเลยเหรอเอ้ยได้สี่โตเลยเหรอสี่โต ไปดิ มาดิ จะรุ่งหรือจะดับ จะรุ่งหรือจะดับ คูณสองมาแล้ว คูณสองไปแล้ว เออ คูณสามไปแล้ว ยังว่าวอยู่ยังแตกน้อยๆอยู่ หนักๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเสียแน่ กูดูทรงแล้ว กูดูทรงแล้วเออยังไง เท่าไหร่โอ้ยไม่ไม่คุ้มที่อะไรเลย พอนะท่านผู้ชม แปดพันบาท พอเลยเลิกซื้อ เลิกซื้อนะ ผมบอกเลย เออ หมุนธรรมดาเอาต้องเทอร์โบสุด turbo auto เหมือนเดิมซะแล้วไปสักสามสิบรอบไปเลย turbo auto เหมือนเดิม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแตกโพะ หลักแสน และนิ่งไปแล้วนิ่งไปหลายตาแล้วนิ่งไปหลายตาแล้วนิ่งนิ่งไปหลายตาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แกบ้าปะเนี่ยเอ้ย ขอหนักๆหน่อย ขอหนักๆหน่อยเอ้ย เอ้ยทำไมแกเงียบอย่างนี้เพื่อน ทำไมแกเงียบอย่างนี้ล่ะเพื่อน อย่านิ่งยาวอย่านิ่งยาว โอ้กูละต่อ กูละต่อ scatter เข้ามาอีกแล้วนะ รอบนี้ไม่ได้ซื้อนะ ไม่ได้ซื้อจะเข้าดีหรือเปล่า เอาว่ะ เออ หนึ่งพันหนึ่งแล้ว หกร้อย คูณสาม โอ้ย คูณสี่สี่พันไปแล้ว เอ้ยสี่พันว่ะยังไม่จบยังไม่จบ free spin ยังไม่จบเออ ขอหนักๆเออ คูณหกไปแล้ว เออหกพันไปแล้ว ยังไง ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม คูณแปดไปแล้ว ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไง เฮ้ยหมื่นเก้าเลยไอ้เหี้ย ไม่คิดจะถึงหมื่นเก้านะท่านผู้ชม เออ ดิยาวไปครับยาวไปพี่น้อง ยาวไปฮะ ยาวไปฮะ ขอสักสามร้อยได้ไหม เริ่มของขึ้นแล้ว ของขึ้นแล้ว แล้วมันก็นิ่งยาวด้วย อย่านิ่งนิ่งยาวด้วยนิ่งยาวด้วย scatter อีกแล้วนะ เออมาที่ เอาไปดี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 เออ มาดิ bet สามร้อยนะ ผมว่าตานี้น่าจะหนักนะ ตานี้ขอหนักๆได้ไหม อ่ามาดิ คุณจังๆหน่อยคุณจังๆหน่อย จังๆหน่อยเข้าหลายๆทางหน่อย ยังไง เอ้ย อ่าได้ scatter มาเพิ่มเป็นห้ารอบนะ เอ้ย เอ้ยเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว คูณหกแล้วคูณหกแล้ว เท่าไหร่กันเชียว ยังไม่จบครับ free spin ยังไม่จบนะ เอ้ยได้อีกหนึ่งรอบนะสองรอบนะ เออยาวๆฮะท่านผู้ชมยาวๆคูณเจ็ดไปแล้ว ยาวๆคูณเจ็ดไปแล้ว ยาวๆคูณเจ็ดไปแล้ว เออ สองหมื่นครับสองหมื่นเก้า สวยๆฮะ สวยๆเออ ขออีก สักหน่อยแล้วกัน เอ้ย เออ แล้วมันก็นิ่งยาว scatter อีกแล้ววะดิ กับ bet ห้าร้อย เออ ตึงหนึ่งตึงหนึ่งดนตรีแม่งมันจัดอะครับท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วมันนิ่งยาวใส่ผมฮะ มันนิ่งยาวใส่ผมเลยตอนนี้เออ อย่านิ่งยาวดิ เออ ยาวๆฮะไหลลื่นไปหนึ่งหมื่นแล้ว คูณห้าแล้ว เฮ้ยยาวไปพ่อ พ่อพ่อพ่อยาวไป หูสามหมื่นสองหมุนฟรียังไม่จบด้วยไปดิ เอ้าเพิ่มมาอีกหนึ่งสองรอบสามรอบนะ ยังไง จะจบที่สามหมื่นหรือเปล่า ยังไง โอ้โหไม่ได้นะ สามหมื่นสองสวยงาม พอเลยพอเลย กูถอนเลยนะท่านผู้ชม เออ ดิ เออสามพัน เออ เอาดิไหลยาว ไหลยาวเอาดิ เท่าไหร่สี่พันเจ็ดห้าสี่พันเจ็ด เออ เออ ไหลยาวไป ไหลยาวไปจะให้ถอนหรือไม่ จะให้ถอนหรือไม่จะครบแสนหรือไม่ ถ้าหมดสามพันนี้ผมเลิกแล้วนะ พอเลย เออยาวไปดิ เออครบหนึ่งแสนพอดี ครบหนึ่งแสนพอดี เฮ้ยอีกหนึ่งตัว scatter เข้านะ เออ ยาวๆสิครับอย่างเงี้ยยาวๆสิครับพี่น้อง เอ้ยยาวไปพ่อยาวไป เอ้ย แกบ้าหรือเปล่าอ่า มาดิหมุน free spin อีกนะ เอาดิเอาดิ จะทักเท่าไหร่กันเชียวจะสักเท่าไหร่กันเชียว เฮ้ย ยังไง พี่เหยิน พี่เหยิน ห้ารอบพี่เหยิน อีกห้ารอบเออหนักๆคูณสาม คูณสี่ คูณห้านะ คูณหกนะเอ้ย ยังไง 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 จะให้ฉันถอนหรือไม่ เออ เออ เก้าพันแปดไม่เป็นไรฮะ พอเลย เอ้าอย่าบอกนะจะเข้าอีกรอบ เอ้าเข้าอีกรอบครับ สวยครับสวย สงสัยไม่ให้ผมเลิกนะ โอ้โหหนัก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 ครับท่านผู้ชมหนักหนัก หนักหนักครับหนึ่งหมื่นนะโอ้ยถ้าเข้า scatter อีกนะ อุ้ย เฮ้ยแกเข้าบ่อยไปเปล่า พี่เหยิน โอ้ย เอาดิ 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 เก้าพันไปแล้วอะ เก้าพันไปแล้วอะตอนนี้จะแตกถึงห้าหมื่นไหม ยังไง โอ้ย จะถึงห้าหมื่นหรือไม่ เอ้ยหมื่นสามพอครับท่านผู้ชม โอ้โหพอดีเลยเลขกลมๆแสนสามแปดพันแสนสาม สามหมื่นแปดพันนะพอเลย พี่เหยินสล็อต pg ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะถอนไปแสนสามแปดหมื่นเอ้ยสามแสนสามหมื่นแปดพันบ๊ายบายนะนิ่มๆ